เฮ้ยโอ้ด่านอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้ โห มาเป็นขบวนการแรดเลย ทำไงอะ หนีแรดเหรอหรือไง โดนเก็ตน็อกเอาอ๋อห้ามออกห้ามออกจากสนามใช่ไหมอยู่ในสนามให้ครบเวลาก็เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียวเสียวเฮ้ยอย่าเลยเว้ยพี่แรดอย่าอย่าครับผมผ่าแล้วแรดจะข่วนแรดจะโอ้โอ้เฮ้ยอุ้ยโอ้เกือบล่วงโอ้มีนั้นช่วยมีนั้นช่วยชิบหายละเอาไงดีเอาไงดีนี่เอาไงดีนี่อย่าเฮ้ยมันมันคุ้มข้างมันคุ้มข้างทุกคนดึงก่อนเลยแล้วกันมาดิแกล้งแม่งเลย อย่านะพี่แรดอย่าอย่าอย่า โอ้เหลือเวลาต้องเยอะ เข้าไปใกล้ๆได้ไหมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นไหม ถึง ไม่เป็นไรหรอกบอกเลย เราเป็นเพื่อนกันพี่แรด โอ้ยขนลุกเลยเกือบร่วงมันเกือบร่วง อุ้ยจุบโดนก็โดน มาดีก็มาดีมาจับมันก่อนเลยแกล้งดีกว่า คุยเอ้ยคุยไปเออคุยไปพี่แรดคุยมันไปเอามันออกให้หมด เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้โหมีแค่สามตัวไม่ไม่ขนามือผมหรอกต้นไม้เยอะถ้าจะขวิดผมอะ เอาเข้าไปอุ้ยเอ้ยเด้งเด้งเอ้ยเหลืออุ้ยชนะอุ้ยผ่านใสๆตายเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยล่วงตอนจบเฉยอุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหแพ้เฉย หัวร้อนเลย แม่งเอ้ยแพ้เฉย แม่งเอ้ยแพ้ตอนจบ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ พบกับเกมวิ่งเปรี้ยวออนไลน์ครับผม <laughs> วิ่งกันอย่างเดียววิ่งไงถึงเส้นชัยอย่างนั้นแหละมา ด่านที่เราเจอวันนี้ก็คือด่านเดิมครับผมทันด้ารัน น่าจะลบหลายองศา ไป โอ้โหชุมชนแออัดชัวร์เลยตรงเนี้ย มาสิ เฮ้ยหลบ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 ปุ๊บ โอ้โหเต็มเลยว่ะ โอ้โหมา ผ่านไปเลยอุ้ยโดนไปหนึ่งดอกไม่เป็นไร ยังไหว ไปลุย อุ้ยโอ้โหโดนไปหนึ่งที อีกหนึ่งทีไม่เป็นไรยังไหวยังไหว มา เฮ้ยโบขาวไม่อยากเจอหนีดีกว่า ติ๊ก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 ไปเลยครับผมเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันมันคืออะไรอ่ะมีพัดลมเหรอ ผมมีพัดลมเป่าด้วยโหเกือบเกือบลงเกือบร่วง ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่เอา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 ไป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  ต้องชนะได้ด่านนี้ โดดไปเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยขออีกทีเฮ้ยโอ้โหมีคนแซงไปขอก่อนเพื่อนเอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยขอก่อนขอก่อนเอ้ยโอ้โหดูแต่ละคนเออดีมากโอ้โหไงเข้าใจชัยแล้วโอเค โอ้โหรอบนี้เจอบ่อยอะ รอบนี้เจอบัวขาวบ่อยเหลือเกิน สงสัยแล้วต้องโดนต่อยอีกหลายยกเลยนะ โหด่านนี้ มา เจอกันอีกแล้วนะในครั้งที่สองต้องผมต้องผ่านแล้วด่านนี้ผมบอกเลย ผมมาความมุ่งมั่นตานี้ ลุย เฮ้ยเกือบโดนบัวขาวต่อย เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหมีลมพัดด้วยมีเป่าพัดลมไม่เอาไม่อยากเย็น ตึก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 ไปตึกตึกไป ปึ๊บ โดดไปเพื่อนเออโดดไปนั่นละ โหตรงนี้อีกแล้ว ลอยไปสายลม ลอยไปลอยไปสายลม เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งลอยไปก่อนลอยไปก่อนปึ๊บเออผ่านแล้วโอ้โห easy จริงๆตรงนี้เราเริ่มแล้วเริ่มคุ้นแล้วเริ่มคุ้นแล้ว ปึ๊บเอ้ยโอ้โหไม่อยากโดนบัวขาวโดนทับก็ได้ไม่เป็นไรเหมือนเดิมเหมือนเดิม เออไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พุ่งชนมันไปพุ่งชนไปหิมะเนี่ย พุ่งชนไปเออพุ่งชนมันไป ไม่กลัวอะไร โอเคถึงตรงนี้แล้วขึ้นปุ๊บ ไปทางไหนขึ้นทางไหนทางนี้โอเค ขึ้นลงไปวู้ปุ๊บเฮ้ยผ่านแล้วเว้ยกว่าจะผ่าน ไป มาด่านนี้เจอกันอีกแล้วได้ได้ รอบนี้ผมต้องผ่านได้เมื่อรอบที่แล้วผมเล่นจนเวียนเวียนหัวเลย รอบนี้ผมเอาจริงแล้วล่ะบอกเลย จะผ่านไหมเนี่ย ไม่น่าพูดเยอะเลยว่ะ go ไปโดดไปโดดไปเลย ไปเลย เฮ้ยโอ้โหตกเยอะ ปึ๊บขึ้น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  เกาะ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 โดดมาโดดมาโดดมา เฮ้ยโดดมาเออโดดมา โดดไปไหมโอ้โหแม่งเอ้ยไม่ถึงอะไรวะเนี่ย เอ้ยเกาะดิ เออเกาะไปนั่นละ ปึ๋ง เอ้ยไม่ถึงเนี่ยเดินก็ได้วะงั้นอ่ะไปละ เออไงทีเดียวถึง ปึ๊บ ปึ๋งเฮ้ย easy ว่ะตาเนี้ยมาเหอะบอกเลยตาเนี้ยของจริง บอกว่าตาเนี้ยของจริง บอกเลยว่าตอนนี้ของจริงบอกแล้วมากับความโหดรอบนี้มาความมากระดวง โอ้ยอะไรวะเนี่ยขอหน่อยเพื่อนขอหน่อยเพื่อนขอผ่านด่านนี้หน่อยยังไม่เคยผ่านเลย เอ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยปึ๊บโดดขึ้นไปเออ อันนี้อะไรวะ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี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 ้ เออขึ้นไปเออขึ้นไปเอ้ยอย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งเลย เอ้ยโอ้โหเลยนะเลยเลยทำไมวะเนี่ยเฮ้ย เอ้ยโอ้โหเอาเริ่มจะเวียนหัวแล้วเอาแก ไปทุกคนโอ้โหแม่งเกือบนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ปึ๊บ เอ้ยไม่ถึงอะไรวะเนี่ยขอถึงหน่อยเพื่อนขอถึงหน่อย เอ้ยนิดเดียวนิดเดียวเองนิดเดียวเอง ปึ๊บเออนั่นแหละโอ้โห ไปดอกไปเออนั่นแหละโอ้ยถึงสักทีเวน แล้วไปไงต่อ เอาตามตามเพื่อนเลยแล้วกันอย่างนั้น ตามเพื่อนเลยเลยละกัน เฮ้ยโอ้โหถึงนี่แล้วเว้ยอย่าบอกนะว่าผ่านอ่ะ เฮ้ยของจริงเฮ้ยผ่านเฉย โอ้โห ก็ไม่ได้ยากครับง่ายๆ <laughs> คุยหน่อยผ่านแล้ว โอ้ยด่านนี้ โอ้โหเป็นทีมอ่ะจับหางเป็นทีมไปลุยทุกคน เราต้อง ไปเอาหางมาให้เยอะที่สุดใช่ไหมทีมเราลุย โอ้สี เอาสีนี่แล้วกันสีน้ำเงินเลยแล้วกันเอ้ยอะไรตัวอะไรอะ ไอ้โนหนึ่งเหรอใส่ใส่โนหนึ่งข้างหลังเหรอเราอะ ขอจับหน่อยนะขอจับมันโนหนึ่งอะ ไปไหนโนหนึ่งไปไหน ไอ้โนอย่ากันดิจะจะจับโนหนึ่งแม่งเอ้ย เอาไปละตามกูไปวะละทีเนี้ยเอ้ยโดนจับอีกแล้วอะไรวะ เอามาเอามาเอาหางมาเพื่อน สีฟ้าสีฟ้าได้ไปเต็มเลย มึงไอ้ขโมยมันขโมยหางเพื่อนเดียวเองเพื่ออะไรอ่ะ ฮะ เพื่ออะไรเพื่อนเพื่ออะไรเพื่ออะไร เอ้ยอย่าโดนขโมยคืนโดนขโมยคืน เออเอามาเอามาเพื่อนเอามาเฮ้ยอย่าขโมยของเพื่อนของเราของเราเพื่อน อย่าอย่าเราพวกกันเราพวกกัน เฮ้ยมึงจะเอ้ยมึงจะขโมยไปทำไมอ่ะอ่ะคุ้มครองได้ไหมอ่ะคุ้มครองได้เอาไปเลยอ่ะอย่างนั้นอ่ะ แม่งเพื่อนเดียวกันไม่ยังขโมยอ่ะดูดิเราทีมเดียวกันนะ แย่แย่ ทีมเดียวกันยังขโมยกันเอง <laughs> อะไรกันเนี้ย ขอขอขอได้ไหมล่ะเฮ้ยโอ้ยเลยได้ไงวะ อ้าวได้มาเลยไปแล้วครับผม ไปละ ไปละครับไปละครับเอ้ยชนะว่ะ สีเราโหดละครับ สวยดีมากสีเหลือง ต้องงี้ดิวะ เฮ้ย โอ้ เพิ่งมาเจอด่านใหม่นะเนี่ยโอเคมา บล็อก ปาร์ตี้ เห็นแล้วอยากกินเลยเหมือนชื่อขนม มา ให้มาเถอะนะ มันคืออะไรมันคืออะไรให้มาให้มา อ๋อก็คือไอ้พวกนี้มันมันจะมาเป็นฉากมาให้เราหลบใช่ไหม <laughs> ไม่มีปัญหาอย่างนั้นน่ะ มียากกว่านี้ไหมโอ้โหง่ายเกินอย่างเงี้ย เฮ้ยหลบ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 ปึ๊บโอ้เกือบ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  มันเริ่มเร็วแล้วว่ะมันเริ่มเร็วแล้วว่ะ โอ้โอ้โอ้ทรมานเกือบเกือบ โอ้ยมันรูแคบมันรูเล็กลงเรื่อยๆว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เดี๋ยวล่วงไอ้พวกนี้ ปึ๊บโอ้เกือบ ปึ๊บเอาดิมาดิมาดิมาดิ เออโดดไปโดดไป ต้องแกล้งคนอื่นบ้างว่ะให้เขาตกรอบบ้าง เฮ้ยเราตกเองเฮ้ยโดดโดดโดดดิเอาเกือบ เกือบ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 วินิดเดียวเกือบตกรอบ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเล่นเราดีกว่าเล่นดีดีกว่า แก้คนอื่นแต่เราจะเป็นเองคิดดูแล้วกัน กี่วิเนี่ยเฮ้ยยี่สิบกว่าวิได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผ่านอยู่แล้วด่านเนี้ยปึ๊บ ปึ๊บ โหชุมชนแออัดเกินตรงเนี้ย ตื้อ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  อะไรพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม จับตัวทีที่หมั่นไส้ ยังไงก็ชนะครับด่านเนี้ยไม่ยากเลยนะเนี่ยง่ายๆ ทำให้พลาดซะเองนะ อุ้ยเกือบโอ้โหนิดเดียว เกือบตก